เอาล่ะยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ part สองใครยังไม่ได้ดู part แรกอย่าลืมไปดู part แรกด้วยนะครับทุกคนมาต่อด้วย part ที่สองเราจะต้องสร้างบ้านกันต่อแล้วก็นั่นอะ Siren Head ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยแต่ละคนอยู่ตรงไหนกันตอนเนี้ย
อยู่
กู
อยู่กับผี
ตรงถ้ำ
one shot
<laughs> ไอเหยินก็มา
อยู่ในเมือง
อยู่กับผีผีพระคุมผีพระคุม one shot
ใช่ตีมันไม่ได้ด้วยต้องใช้ปืนยิงมันไอไอวินอยู่ไหนอะ
ผีผ้าห่ม
ไอวินอยู่ไหนไอวิน
เหมือง
โอ้ย skeleton อืมอืมอืม
เหมืองได้ยินไหมเหมือง
ได้ยินอยู่
อยู่ในเหมียง
พี่ว่าพี่จำเป็นที่จะต้องฆ่า Siren Head แล้วล่ะพี่ขอโทษนะ
ให้พูดใหม่พี่ให้พูดใหม่
พี่ขอโทษนะพี่จำเป็นต้อง อุ้ยกวางอุ้ย
ให้
อุ้ย
ให้พูดใหม่
อุ้ยกวางอุ้ยยายชิบหายแล้วยายอยู่ทางขวากวางอยู่ข้างหลัง Siren Head อยู่ทางซ้าย <laughs> ตรงได้อย่างเดียวโอ้โห
พี่พี่ต้องฆ่า Siren Head หรือต้อง Siren Head ต้องฆ่าพี่เอาดี
แป๊บนึงกำลังจะขึ้นบ้านเดี๋ยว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 บ้านเรายังไม่มีประตูบ้านไม่ปลอดภัยถ้าไม่มีประตูบ้านวินต้องสร้างประตูบ้านโอเคบ้านปลอดภัยแล้ว
อะไรผาผาบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่ด้านบน
ๆแค่ประตูบ้านเนี่ยนะ
ใช่เห็นไหมมันเข้ามาไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมมันต้องทุบประตูไว้วินมันเข้าไม่ได้ฉลาดพวกเรา
โอ๊ยไอ ซี ยู
พวกเรามันฉลาดวินมันเข้าไม่ได้โ
เป็นไรไม่รู้
บอกว่าไอคิวอะ
ห เว้ยฉลาดว่ะวินพวกเราเนี่ยดูดิ <laughs> โอเคหน้าบ้านนี่เจอหลายอย่างพอสมควรอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห Enderman
อุ้ย
เออเอาเอาเอาอย่างนี้ไปก่อนวินเฮ้ยวินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องวางข้างหน้าเว้ยถ้าวางอย่างนี้มันเข้าได้
อุ้ยเจอแล้ว
เจออะไร
ในที่สุดก็เจอแล้ว
ดี
ไอวิน
โอ้ยพี่ดิวเจอเพชรแล้วอ่ะโอ้
พี่นิวเจอเพชรแล้วเลยมันยังไม่ได้เหล็กสักอัน
จะเจออะไรก็เจอไปเถอะตอนนี้พี่กับไอวินเจอมรสุมหน้าบ้าน
<laughs>
มันจะเข้าประตูบ้านเนี่ยมันจะเข้าบ้านเนี่ยมันทำประตูบ้านไว้ประมาณหกอันกันมันอยู่ตอนเนี้ยโอเค
ทำให้มันเคาะประตูบ้านเล่นนะ
แล้วอย่างน้อยมันเข้าไม่ได้นะเว้ยอย่างน้อยมันเข้าไม่ได้นะเว้ยเห็นอย่างเงี้ยเจอกันวินพี่จะลงเหมืองข้างล่างบ้านเฮ้ยชิบหาย
เว้ยแอน
สแกนอะไรวะ
สแกนอะไร
ไอวินไอวินไอวินโอ้โห
โรเดปาพอมหรือเปล่า
มันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
ไอ้นี่แน่เลยอ่ะไอ้ silverfish อ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอ้เราห่างความวุ่นวายอย่างนี้มานานแค่ไหนวะ
ไม่ไม่เคยอ่ะ
โคตรนานไม่แต่แบบมันวุ่นวายจริงๆนะเว้ยแล้วเรายิ่งเล่นกันหลายคนมันยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยว่ะหูทาน
เราเคยห่างไกลความวุ่นวายด้วยเหรอ
เอาหมด ไม่มีหรอกขึ้นชื่อว่า Minecraft มอดรวมผีเนี่ยไม่มีหรอก โอ้โหหวังว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างบนนะตอนนี้ใช่ไหม
อยู่ในถ้ำกันหมด
ไม่เหลือ
เหมือนกันแล้วเลมอนอยู่ไหนวะเนี่ย
มุดถ้ำมาแล้ว
อยู่ในน้ำ
นี่ไงอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
น้ำในถ้ำ
ตัวอะไรผ่าบึ้มบอมบึ้มบอมเยอะแยะ
เฮ้ยแต่จริงๆพวกเราก็ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนะดูจากในแผนที่มุมขวานะพวกเราไม่ได้อยู่ไกลกันขนาดนั้น
ฟ้ามันผ่าอะไรเยอะแยะเนี่ย
ฟ้ามันผ่าคนบาปสักพักไอ้อาร์มก็จะตายขึ้นโดนฟ้าผ่าตาย
ก็อยู่ในเมื่อ
ก็อยู่ในเมื่อ
อยู่ในเมื่อ
อยู่ในเมื่อก็อยู่ในเมื่อเหรออาร์ม
ถ้าผมอยู่ในเหมืองแล้วผมโดนฟ้าผ่าตายนะ
โอ้โห อะไร
พี่เป็นคนบาปอ่ะ
อะไรก็เป็นไปได้แหละ
พี่บาปหนา
ของบาปหนาไม่เคยนะพี่อ่ะ
ผมไม่เหลือเด็
อู้นี่ทำใหญ่ปะวะ
ใครไม่เชื่อใครไม่เชื่อก็ไปดูคลิปอันนั้น
คลิปอะไร
ที่โดนฟ้าผ่าไอ้หมดวุ่นวายน่ะ
ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่เคยโดนนะฟาร์มทรัพยากรกลับบ้านใน อี พี นี้ฟาร์มแต่ทรัพยากรกลับบ้าน
แล้วก็หมก ใช้กันเองไม่แบ่งคนอื่น
โอ้โหร้องหมกนะร้องหมกนะ ไม่ใช่พี่นิวเอ้ยไม่ใช่ไออาร์มนะเว้ย
<laughs>
อ้าว
อะไรเพราะไม่ได้ว่าพี่นิวพี่นิวไม่เคยหมกผมหรอกพี่นิวแค่หมักนานไปหน่อย
ไม่พี่นิว
หมักให้
พี่นิวพี่นิวใส่
อุ่นกำลังพอดี
อุ้ย
เยอะไปหน่อย
แล้วชาวบ้านมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยจับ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 ค้างจับ
มันอยู่ใต้น้ำในถ้ำจะจับขังยังไงก่อน
อุ้มไงอุ้มอุ้มอุ้มแล้วก็อุ้มแล้ว
ไม่มันกลายร่างเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
จับดิเลมอนจับดิเฮ้ยเสียงลิงมาจากไหนอะเลมอนปิดไมค์ดิ
ไม่ใช่เสียงไม้จาก
แย่
วิน
โอ้เหล็กก็โคตรจะจนจน
เหล็กมีอยู
มันมาอีกแล้ว Siren Head มันข่ยับอีกแล้วพี่
ตอนนี้เหล็กมีอยู่สามบล็อก
มีอะไรนะ
สามบล็อก
สามบล็อก
อ่ะฮะ
เออ
บล็อกที่แบบยังไม่ได้เผา
แน่นอน เอ้ย mod สแกน mod อะไรวะพี่นิวผมว่าผมต้องโหลดมาใช้บ้างแล้วล่ะ
เออเออฮะ
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อันนั้นไงอันที่พี่นิวเคยส่งให้นะ
อ๋อไอที่แบบเอาเมาส์ไปจิ้มปุ๊บจะเห็นเพชรแบบเรืองแสงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ละ เฮ้ยเสียง
ไป
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
มันจะมีเหมืองใหญ่ไหมวะแถวๆเนี้ยเหมืองใหญ่นะในเหมืองเนี้ย ดูไออาร์มันโดดลงมาดิไอ้ไอ้วินวินอยู่นิ่งๆวินอยู่นิ่งๆ
กว่ามันจะลงมาถึงผมก็คง จะรวยเพชรไปแล้วล่ะ
อ่าดูมันพูดอย่างนี้นะ
เจอโอ้โหเหมืองตันโอ้
เฮ้ยเหมืองตันว่ะไอ้วินขึ้นมาวินขึ้นมาเหมือนตันเหมืองตันปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เจอกงสปอน โอ้เจอกงสปอน
แป๊บนึงนะเหมืองตังเหมือนตัง
มึงตั้ง
โอเค เหมือนตังใช่ไหมอะไรเลยเหมือนตัง แต่มันก็ต้องขึ้นมาทางนี้แหละเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ขุดไปทางอื่น <laughs> ไม่เอาว่ะลาวามีค่าว่ะเอาไปเก็บไว้ต่อสู้ดีกว่า
วิอุดิต
อะไร
ทางรถไฟ
ไหนวะ อุ้ยแต่เหมืองมันใหญ่มาก ลาพีชที่เก็บไว้ก็ดีเราเอาไว้ enchant ของ
มี obsidian แล้ว
แต่ว่า ก็เดี๋ยวก็มีไหมว้า skeleton อีกแล้วเป็นอะไรกูเนี่ย เอามันดี skeleton เนี่ยขอร้องล่ะ
เฮ้ยเลมอนเก็บไว้ว่ะ
อะไร
อ๋อมันไปเชื่อมกับไปเชื่อมเหมืองอื่นใช่ไหม
อุ้ยเหล็กเยอะเนี่ยเก็บเหล็กกันด้วยนะทุกคน
มันเป็นเหมืองรางรถไฟเหรอ
ใช่ แต่ว่าเก็บเหล็กกันด้วยมีเยอะก็หมดได้
โอ้โหมันจะไปหาใครเนาะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ได้ยินใช่ไหมเสียงเหมือนร้องไห้อะ
ไม่อะได้ยินเสียงหมาเห่า
มันคือหมาป่า
อืม
ใช่ เสียงหมาป่า
ได้ยินเสียงหมาเห่า หมาเห่าห้องห้อง
มันจะเลือกใครใครจะเป็นผู้โชคดี
อุ้ยแล้วกูอยู่โล่งด้วย เสียงได้ยินเสียงเดิน
ผมโล่งกว่าพี่อีกอะ
อดีตถ้ากูถ้ากูอยู่แบบยัดยัดขนาดนี้แล้วเข้ามาแอดอะยอมยอมยอมเลยอะ มอบเลยไม่หนีด้วย
อู้ รู้สึกระแวงหลังว่าแม่ง อู้ skeleton มึงจะ advance เกินไปแล้วมันหันหลังแล้วมันก็ยิงกลับหลัง
โอ้โอ้โอ้ย
มันมันดูข่าวเยอะไปแล้วมั้งเนี่ย
ดูพี่เท่งเยอะไปหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยอันนั้นเขายังส่องกระจกไง
ต้องกดซูมดูไกลๆก่อนว่ามันมันมี อะไรผิดแปลกหรือเปล่า <laughs> ก่อนจะเดินไปข้างหน้า
อุ้ยผิดแปลก พี่ผมเจอของผิดแปลกว่ะ
เจออะไร
เหล็กสีฟ้า
เออไม่เป็นไร
ฮะ อ๋อก็ดูว่าแร่อันใหม่
เหล็กสีฟ้าไง
เหล็กสีฟ้าไง
น้ำน้อง
เหล็กที่อาร์มต้องแบ่งพี่อ่ะ
เฮ้ย
ใครโดนระเบิด
กำลังขุด
โอ้โหใครเจออะไร
ขุดเพชร
โอ้
กำลัง
เฮ้ยเฮ้ยมีคนหมกเพชรมีคนหมกเพชร
ยโอ้ ยโอ้ยใครหมกเพชร
ไอเสียงไอเสียงหมาไม่เท่าไหร่ไอเสียงแมวตะกี้มาได้ไง
โอ้ยติดพิษโอ้โห บ้าสามสิบวิ potion แม่มด
ไอไอแมวอ่ะตีเจ็บนะพี่ตีแรงด้วย
พี่โดน potion แม่มดสามสิบวิแม่ง โอ้โห มันก็จะเกินไปป่ะสามสิบวิเนี่ยชิบหายละโอ้โหเวรละของกินหมด หมดเลยหมดทุกอย่างเลยของกินเหลือโอ้โหหัวใจเหลือครึ่งหลอดเอาไงกับชีวิตดี
ไหนไหนมาเดี๋ยวช่วยส่งเคอกลับบ้าน
มาดิมาดิมาดิหัวใจเหลือครึ่งหลอดกิน
ไม่ไปดีกว่าวะ
สร้างบ้านอยู่นี่แหละสร้างบ้านอยู่ข้างบนดีกว่า ไม่ไปละ
โอ้เหมืองวนนี่หว่าวนอยู่ที่เดิม
ข้างบน บรรยากาศกำลังดี อากาศ ท้องฟ้าสดชื่นและปลอดโปร่งมากๆอืม
เสียง
ต้นไม้เหมือนจะล่อยเหรอ
เหล็กเหลือใช้แล้วพี่นิวหาพี่นิวหาไปเยอะแล้ว
หาอะไร
เหล็กไง พี่นิว
ปัก
ตัวมีแค่สามสามบล็อกเนี่ย
ซื้อแล้ว
สามสแต็ก
ไม่มีน้อยอะพี่พี่นิวไม่เอาเหล็กอะ สามบล็อกสามบล็อกที่เป็น
ที่เผาเรียบร้อยเพราะ
สามสแต็ก
เพราะทำอันนี้เตาเผาแร่มา
ประเด็นคือทุกคนแม่งอยู่ในเหมืองอะแล้วทิ้งพี่อยู่ข้างบนคนเดียว
ใครทิ้งไม่มีนะ
โอเค โอ้ Herobrine อย่ามายืนจ้องหน้าอย่างนี้สิ เดี๋ยวกูจะทุบเตียงออกคอยดู <laughs> เฮ้ย Herobrine อย่ามามอง
ที่ ไปเกิดนู่นเลยนะ
อย่ามามองหน้าดิ Herobrine มันจ้องไม่หยุดเลยว่ะ
อยากมีเรื่องไง
ถ้าตีมันได้ก็ตีไปแล้วล่ะโอเค
กลับบ้านดีกว่า
เราควรช่วยกันทำบ้านทำฟาร์มนะหลังจากที่ขึ้นมาจากเหมืองแล้วรอบเนี้ยนะ ทำบ้านทำฟาร์มของกินก่อนเราจะได้ไม่อดตายนะ แล้วหลังจากนั้น
อ้าวลาวาอยู่ในเมือง
จะฟงจะฟาร์มก็ค่อยฟาร์ม
ลาวาอยู่ในเมืองก็ถูกเลยนี่
เออ
ไม่ลาวามันตกอยู่ในเหมืองตักมาแล้วเมื่อกี้ลาดเทตก
อุ้ย
อยู่
Siren Head มันยังอยู่ข้างๆบ้านเราอยู่เลยอะ ระวังด้วย อุ้ย โอ้กล่องเปล่า
ต้องให้
พยายามไปไหน
อะไร
ต้องให้คนล่อออกไปไกลอ่ะ
ไม่มันไปมันไปประมาณหนึ่งละ แต่ก็ยังมองเห็นอยู่ประมาณหนึ่งละ โอเค เฮ้ยใครก็ได้มาช่วย
Skeleton
มาช่วยตัดไม้หน่อยได้ปะวะ
ฮะ
จะสร้างบ้านเว้ยตัดคนเดียวมันเหนื่อยมันหลังใหญ่
ปั๊บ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 
มาช่วยทำบ้านก่อนพยายามตัดไม้มาช่วยหน่อยดิ
ตัดมงตัดไม้อะไรอะไรคือตัดไม้
โอ้โห เอ็น พี ซี ไม่ใช่ดิ เอ็น พี ซี หรือเปล่าวะตัวสูงสูง
อันนั้นมัน ซี พี เอ็น
ฮะ
ฮะ
อะไร
ปุ๊บปุ๊บเครียดเลย
<laughs>
เนี่ยตัวอะไรร้องอื้อเป็นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ได้ยินเหมือนกันข้างบนก็ได้ยิน แต่ว่าในในถ้ำในถ้ำน่าจะมนุษย์หมาป่าคิดว่าถ้าในถ้ำนะ
ใช่เหรอ
ไม่นะในถ้ำเงียบเงียบมากเลย
ก็ดูระยะ
และไอ้รูลงถ้ำผมอยู่ไหนวะอันนี้ พี่ทำไม Siren Head มันนอนแช่น้ำหมดนะ
ใช่ไงก็บอกอยู่ว่ามัน มันอยู่ในน้ำ
มันชิลเนาะ
ใช่ไปว่ายน้ำเล่นกับมันดิ
ขอผ่านเลย อุ้ย
ฉัน
พี่ครับสวัสดีครับขออะไรชิ้นหน่อยครับ ก็ว่าอยู่จะได้ยินเสียงหมาหอนมาจากไหนไปดักอยู่ในเมืองผมนี่เอง
อยากได้ปืนแล้วว่าอยากได้ปืนแล้วว่าอยากได้ปืนอยากออก
ก็จัดเลยดีครับพี่
อยากออกล่าผีเหล็กไม่พอ อยากออกล่าผีแล้วพี่นิวมาเหล็กเยอะสุด
อันนี้ไงหมาป่า
อยู่ที่เดียวกันกับไออาร์มป่ะวะเนี่ย
ผมเจอไม่ใช่หมาป่าจะเป็นกวาง ว้าว้า
นั่นไง
เสียงชัดเจนขุดทรายมาหน่อยดิใครแบบ
ไอวินระวังนะมันอยู่ในถ้ำ
ขุดทรายมาทำมามาเผากระจกให้หน่อย
ขุดไม้อยู่ไม่ว่าง
มาช่วยกันทำบ้านก่อนเอาจริงๆนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือบ้านนะเว้ยเดี๋ยวแร่เดี๋ยวค่อยไปหามาอะไรก็ได้เฮ้ยเสียง ตกใจ
ไม่อะสิ่งที่สำคัญคือ
อ่าอย่าอยู่บ้านนะสร้างบ้านก่อน
ครับไงวะครับไงวะ
คราฟอะไรอย่าคราฟอะไรอาร์ม มันจะต้องคราฟอะไรที่ไร้สาระแน่ๆเลยไออาร์มไอวินมันไอวินมันไปไหนแล้วตอนนี้
เออ
อยู่เมืองเนี่ยโอ้โห
เอ้ ย
โอ้โหอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปเผาไออาร์มมีถ่านปะ
เย่ทีแรก
จะเอาไปเผาทองแดงไว้ทิ้งไว้
ฮะ
ถ่านถ่านถ่าน
จะออกมาทางไหนก็ไม่ได้เหรอ
เอ๊ะเหล็กเผาไว้ตั้งเยอะหายไปไหนหมดวะ
มีด้วยเหรอ
มีมีนี่นะอ่ะฐานนะ
แป๊บนึงจะไปเผาข้างบนมันมีหลายเตา
จะทำหลายประตูทำไมวะ
โอ้โหมึงไม่อยู่ข้างบนกับกับกูกับไอวินมึงไม่รู้หรอกว่าเจออะไรบ้างโอเค
ให้มันอยู่ด้วยพี่
โอเค
กวางส่งกลับบ้านนะครับ รวดเร็วทันใจแป๊บเดียว
ต้องไม่มีทองแดงอยู่ดีอะตอนนี้เอ้ยยังเผาอยู่ gunpowder ก็โอ้โห ได้เอ้ยมีอยู่เก้าอัน gunpowder โอเคได้อยู่ ทำปืนง่อยๆมาใช้ก่อนว่า
เอส
ไออาร์ม ยา ครับอะไรพี่เลนพี่เลนออกมาอีกแล้ว
อะไร ก็แค่ พี สามสองศูนย์
เอาไอ้นี่มาดิอาร์มของกินขอของกินหน่อย ขอของกินหน่อยเฮ้ย รีให้ดิรีให้ดิ เออ
เนี่ยกินอันนี้อะอิ่ม เห็นไหมโอ้โหแมว
อุ้ย <laughs> เงี้ยว
แมว
เงี้ยว
เป็นเสียงแมวที่ไม่อยากได้ยินเลย
สองรอบ
เสียงแมวมาจากไหน
ใช่ได้ยินเหมือนกันอุ้ยไอเหยิน ทุกคนรีบขึ้นมาข้างบนได้ป่ะมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันก่อนหยุดหยุดหาลงหาแร่ก่อนมาอยู่ด้วยกันด้านบนก่อนทุกคน
มืดแล้วอะ
มาใช้ชีวิตกันอยู่ด้านบนบ้าง ไหนดูซิปืน โอ้ยอยากครับ Desert เลยว่ะ
จะ เกินเกิน
ไม่มีแท็กเบด
ผมยิงเรียกผมยิงเรียกมันมาแล้วพี่
อย่า วิ พี่นี่มี lapis ปะใครมีใครที่ขุด lapis มาโอเคมีทองปะ
มี มี
เยี่ยมเยี่ยม
จะครับอันนี้เหรอ
นะครับไอ้
จะครับเหมือนกันเหรอ
damage สิบอะ
อะไรอะดาบเม
นะครับ
โอ้ทำไมต้องคราฟเหมือนกันด้วยวะ
สิ
ไอ้ปืนพก damage สิบ เอ่อ damage อันนี้หกจุดห้าครับปืนกลดีกว่ามั้งเนี่ย
ปืนกลไปเลย <laughs> แต่กระสุนเรามีไม่พอนะปืนกลอะ
อืม ลูกซองก็ได้อยู่ลูกซองได้อยู่โอ้ยเหยินมา มาดิเหยินมาดิเหยิน เหยินมันถึกมากเลยนะ
เมื่อกี้ผมตีสองทีสามทีมันหักตัว
เออโอเคมันหายตัวมันไม่ตาย
ใช่
เสียงอะไรว่าเหมือนตัวอะไรสตาร์ทเครื่องเลย
พี่ creeper อะ creeper อะ
เห็นแล้ว ดอกอันนึง
เสียงอะไรตาสตาร์ทเครื่อง
ไม่รู้ได้ยินเหมือน เสียงอะไรสตาร์ทตัวอะไรสตาร์ทเครื่องสักอย่าง
มันมันกับ เลื่อยไฟฟ้า มังกรเหรอ
โอเค โอเค
ไปล่า creeper ดีกว่า
เลมอน
อะไร
ที่ที่มึงอยู่นี่มันมีแมงมุมพิษปะ
ไม่
จะเอาไปมุมพิษไปทำไมวิน
ไม่ของผมเต็มเต็มแบบเต็มเลยอ่ะเดินตรงไหนก็เจอ
กอง spawn มันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแหละ
โดนขังอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
มาดิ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 
พอมีปืนแล้ว creeper ไม่เกิด
โอ้ยไอ้ขวด
มาเดมาดิมาดิ
อะไรวะ
นี่ไงไอวินไออาร์ม creeper โอ้ยไออาร์มพี่นิววิ่งตามไออาร์มพี่นิววิ่งตามไออาร์มไออาร์มพี่นิววิ่งตามอาร์ม ไออาร์ม อย่าเปลี่ยนเป้าหมายดิไอโอ้โหวิ่งตามไอวินอยู่ไออาร์มอยู่แล้วก็วิ่งไปดิ ทุเรศ
อุ้ย
ชิบหายละ
สเปน
มันจะชาร์จแล้วน่ะเสียงอย่างเงี้ยมันจะชาร์จ มันวิ่งตามใครอ่ะ
วิ่งตามใคร
มันไม่เปิดประตูได้ พี่นิวเปิดประตูได้ มันไล่ไออาร์มมันไล่ไออาร์มมันไล่อาร์มมันไล่อาร์ม ไออาร์มอย่ามาล่อไปไกลบ้านอาร์มล่อไปไกลบ้าน พี่กำลังหนีพี่นิวอยู่แล้วพี่นิวแม่งต่อบล็อกได้ไงมันเดินบนน้ำได้ไงพี่นิวอะไปไกลๆอา
<laughs>
พี่นิวก็แบบสารพัดอย่าง
ไออาร์มล่อไปไกลๆบ้านอาร์ม
พี่มันล็อกบ้านพี่
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออพี่เออโดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
พี่เอ็นหนีมามันล็อกบ้านพี่ อ๋อมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
โอ้ วุ่นวาย
อยู่ๆไปล็อกบ้านเฉยเลย
เลมอนเลมอน
skeleton แม่ง
ฮะ
ตรงเลมอนมีที่คราฟอ่ะ
มีอยู่ในตัวแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในถ้ำเดียวกันแล้วกำลังขุดหาทางออกอยู่
อยู่ถ้ำเดียวกัน
โอ
ใกล้ๆเลยเนี่ยดู
้
ไม่โดนกวดขังอยู่ก็เลยขุดหาทางออกอยู่หาไม่เจอ
ชื่อดิ
โห
อยู่ลบเท่าไหร่อยู่ลบเท่าไหร่อยู่ลบเท่าไหร่
โอ้
โหซอมบี้อย่างเยอะเลย
ไม่รู้
กดขัง
กดนี้กด เอฟ สามดูเลย
โอ้ยไออาร์มช่วยด้วยแม่งเยอะเกิน
สี่สิบสอง
อาร์มช่วยด้วยอาร์ม ดูฮาคิสังเกตอาร์มนี่
บนหัว
ฮาคิสังเกต
เลมอนกด
นี่
กดลงมาหาได้ปะ
เฮ้ยเจอทางลงละ
เออ
โอ้โหเจอลงมาปุ๊บเจอแมงมุม
เออ
เออเต็มไปหมดเลย
เออ จะตายแล้วเดี๋ยวไม่มีอาหารด้วย
เลมอน อยู่บนหัวเนี่ยเห็นเอออยู่บนหัวเนี่ย ลงมาหาอะไรเด็ก
โคตรเยอะเลยอุ้ยซอมบี้ไอ้นี่ซอมบี้
ไหนวะ
ซอมบี้ชาวบ้าน
เนี่ยอยู่ใต้ตีนเลยนะ
มามานี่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 
ดู ดู
มานี่ มานี่น้องมานี่เออกระถาไฟ มานี่มานี่มานี่ เหยินมา
อยู่ตอนนี้อยู่อยู่ลบห้าสิบหก
หนีลงลาวาทำไมอ่ะ
รีเลือดเลยรีเลือด โอ้ โอ้ เมื่อไหร่จะขึ้นมากันนะ คนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไป
อีกสักพัก ที่ขุดใกล้พังละ
ตอนนี้ละลบห้าหกละ
เราควรย้ายโต๊ะ
ขุดมาให้เห็นชื่อนะเห็นชื่อนะ
คราฟมาไว้ด้านบน
เห็นชื่อนะกำลังขุดไปหาเนี่ย
ไหนวะ
อืมแมงมุมเข้าหลัง
หันหันหลังกลับมาหันหลังกลับมา
โอ้ตกใจ
เออ
เออระวังโดนเข้าหลังนะ
แป๊บนึง อุ๊ย อุ๊ยอันนี้เท่ว่ะแต่ damage แม่งแค่ หกจุดห้า เองอูซี่เนี่ย
ผีผ้าห่มอีกแล้วพี่
โอ้โอ้พี่นิวอีกแล้วพี่นิวอีกแล้วพี่นิวอีกแล้วอ่ะ
เลมอนขุดขุดกลับมาหาหน่อย
โอ้ มันเยอะจังวะ
ที่ขุดพังอ่ะ
พี่จะเอาลูกซองไว้วินไอ้อาร์ม เดี๋ยวขอลูกซองก่อน
ตัวอะไรหนูอ้าหนูกัด
พอตาปืนโตมาแล้วน้องเออ
แต่แต่แต่กระสุนมันคราฟแพงใช่เหรอ
เลมอนที่ขุดพังขุดมาหา
เออมันใช้เศษเหล็กด้วยเดี๋ยวมีมีอยู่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 เศษเหล็กมีอยู่
ก็พยายามอยู่
มองไม่เห็นเหรอ
แต่ลูกซองมันแรงไงใช้ได้อยู่
ไม่เห็น
ได้เท่าไหร่วะ
ก็หันหลังมาดิไม่เห็นชื่อจริงเหรอชื่อสีไข่เนี่ย
ยี่สิบสี่ลูกโอเค มาได้ได้ปืนแล้ว
ไปหาเบรกดีกว่าพี่ชาย
ดูดูในแมปขวามือเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ไอ้อามไอ้อามผีผ้าห่มไอ้อามผีผ้าห่ม
ในแมปขวามือเห็นแต่ชื่อชื่อในเนี่ยไม่เห็น
กินไม่ได้ ผีผี
มาดิพี่นิว
หันลูกศรหันลูกศรกลับมาเลมอน
โอ้ชิบหายแล้วแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บก่อนผี โอ้โหแมงมุม แมงมุม หุ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย creeper เหรอมาดิ
เลมอนหันหันมา
มา creeper เวลาใช้ปืนยิงแล้วมันไม่ค่อย drop เลยอะ creeper อู้ skeleton อย่างเยอะเลย ยำกับหม่อม
เลมอน หันหน้ากลับ
อยู่ลบห้าหกจริงไหมเนี่ย
หน่อย เออก็อยู่ข้างหลังขุดทำไมล่ะบอกให้เดินกลับหลังมา
ออกไป ตรงนั้นเขาก็ดูวุ่นวายนะอามเอ้ย
ไหน
ผีอ่ะผมโดนผีอ่ะผมโดนผีไล่ตืบอ่ะ
เดินกลับหลังมา
ยิงมันดิอาม
มึงก็ขุดมาหากูสิกูหามึงไม่เจอ
อุ๊ย ยิงไม่ได้
กูมีมือเปล่า ที่กูขุดไปหามึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมือเปล่าอยู่
ทะเลาะอะไรกันวะ ทะเลาะอะไรกัน
หามันไม่เจอชื่อมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แป๊บแป๊บ
มึงเดินกลับ
ผีผ้าห่มมันโดนลาวาได้ปะวะ
เดินกลับมา
หูโดนไม่เป็นไรนี่หว่า
ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่เป็นไรอ่ะ
เออเนี่ยชื่อมึงอยู่ติดกูเลยเนี่ยติดแบบติดเลยอ่ะ ขุดมาขุดมาขุดมา
กูไม่เห็น
เอาไงดีวะ
ขุดตรงมาเออ
ตีก็ไม่ได้อะผีผ้าห่มอ่ะ
กูได้ยินเสียงขุดมึงละ
ฮึบ
ขุดตรงมา
มาดิมาดิ ฮะ
ไปนรกกันดีกว่า
ไปอะไรก่อนอะผีผ้าห่มมันจะล่อพี่เนี่ย เอามามาให้มันจบจบไปมาเออ
มึงมึงกดมาหากูดิ
ไม่หาย
มันจะได้เปลี่ยนเป้าหมายบ้าง
เอ้ยมันมันเออ ไอ้วีน
โอ้ย
ยิงก็ได้วะ
โห
มึงช่วยกูก่อนนะมันก่อนมึงจะขุดเหมืองไงไอ้เหี้ย
กูก็หามึงอยู่เนี่ยมึงอยู่ตรงไหน
เถียงอะไรกัน
เนี่ยมึงยืนอยู่ข้างหน้ากูเลยเลมอนมึง
เถียงอะไรอ้า
ไม่เห็นจริงๆ
เอาหลุด